เหล็กไหล ตำนานแห่งธาตุกายสิทธิ์ที่ยังคงความเร้นลับ ท้าทายและรอคอยการพิสูจน์ เหล็กไหลคืออะไร มีจริงหรือไม่ คลิปวิดีโอนี้ได้ตั้งใจนำเสนอข้อเท็จจริงของเหล็กไหลอย่างตรงไปตรงมา เนื้อหาส่วนใหญ่ได้มาจากประสบการณ์โดยตรงจากอาจารย์บูรพา ผดุงไทย เหล็กไหลคืออะไร เหล็กไหลเป็นวัตถุธาตุอย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดจากธาตุทั้งสี่หลอมรวมกัน ประชุมเข้ากัน ปรากฏในรูป หิน โลหะ หรือแก้ว ส่วนมากพบได้ในถ้ำที่มีความชื้นสูง มักอยู่ในเหลือบหิน เริ่มแรกจะมีลักษณะคล้ายของเหลวข้น สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ คล้ายกับธาตุปรอท บางครั้งปรากฏตามก้อนหิน มีลักษณะคล้ายรังใหญ่ งอกเป็นตุ่ม เป็นก้อนเล็กใหญ่ เหล็กไหลมีความวาวงาม มีความสามารถยืดและหดตัวได้ เมื่อพบกับน้ำผึ้งป่า ซึ่งเป็นของที่ต้องกันตามธรรมชาติ เหล็กไหลบางประเภท มีแรงดึงดูดคล้ายแม่เหล็ก สามารถหมุนไปตามทิศต่างๆได้ แต่ไม่ใช่แม่เหล็กที่จะดูดวัตถุเข้าหาตนเอง เหล็กไหลแบ่งได้กี่ประเภท แบ่งได้2ประเภท 1. แบ่งตามลักษณะการแข็งตัว คือเหล็กไหลน้ำหนึ่ง เหล็กไหลน้ำรอง 2. แบ่งตามสี คือเหล็กไหลดำและเหล็กไหลขาว โดยเหล็กไหลดำจะช่วยเรื่องอยู่ยงคงกระพัน ส่วนเหล็กไหลขาวจะช่วยเรื่องเมตตามหานิยมและโชคลาภค่ะ เหล็กไหลน้ำหนึ่ง คือเหล็กไหลที่ไม่แข็งตัวเองตามธรรมชาติ เป็นวัตถุธาตุที่เป็นของเหลว มันเงา คล้ายเหล็ก กลิ้งตัวไปมาได้ ราวกับมีชีวิต มีลักษณะคล้ายธาตุปรอท ต้องใช้วิชาในการเรียก ตัด และขึ้นรูปเท่านั้น เหล็กไหลน้ำหนึ่งพันต่างๆ ได้แก่ เหล็กไหลโกดปีหรือเหล็กไหลสีปีกแมลงทับ เหล็กไหลเจ้าป่า และเหล็กไหลเงินยวงค่ะ เหล็กไหลน้ำรอง คือเหล็กไหลที่มีลักษณะแข็งตัวอยู่กับที่ มีขนาดตั้งแต่ก้อนเล็กๆ จนหนักหลายร้อยกิโลกรัม พบได้ทั่วไป เหล็กไหลน้ำรองมีคุณภาพด้อยกว่าเหล็กไหลน้ำหนึ่ง เหล็กไหลน้ำรองพันธุ์ต่างๆ ได้แก่ เหล็กไหลตาแรด เหล็กไหลเปียก เหล็กไหลงอก เหล็กไหลทรหด เหล็กไหลเจ็ดสี เหล็กไหลย้อยหรือพญาเหล็ก เหล็กไหลหมดสภาพหรือเหล็กไหลตายซาก และเหล็กไหลต่างดาวหรือสะเก็ดดาวตกค่ะ ท่านใดคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และสามารถติดตามอาจารย์บูรพา ผดุงไทยได้ที่ Facebook ตามรอยบูรพาค่ะ